ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.อัมพวาได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ที่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อัมพวาพร้อมด้วยรถดับเพลิง เทศบาลตำบลอัมพวา และเทศบาลเมืองใหม่ ไปที่เกิดเหตุทันที พบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง เนื่องจากบ้านนั้นเป็นบ้านไม้แบบทรงไทยทั้งหลัง จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี เจ้าที่ดับเพลิงเร่งระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงกันอย่างเต็มที่ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่บ้านก็เสียหายทั้งหลังโดยนายณรงค์สุวรรณสิริอายุ 56 ปีเจ้าของบ้านได้เล่าว่าในขณะเกิดเพลิงไหม้ไม่อยู่บ้านได้ออกไปข้างนอกกันหมดคงมีแต่พ่อแม่ที่อาศัยอยู่อีกหลังหนึ่งทำอะไรไม่ถูกในเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.อัมพวาสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรส่วนสาเหตุอื่นต้องรอให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเคลียร์พื้นที่อีกครั้งแต่ยังโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะที่ตัวบ้านที่เป็นบ้านไม้ทรงไทยและทรัพย์สินอื่นๆภายในบ้านได้ถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้